มาทริปครั้งนี้นะคะคือชอบมากที่พักโอเคเลยนะคะใกล้แหล่งท่องเที่ยวเราเดินไปเที่ยวต่อได้ แล้วก็ไกด์ที่ให้อะค่ะ ก็น่ารักนะแบบว่าดูแลดีมากเลย แล้วก็พาไปดูตรงจุดมาก แล้วก็ได้เสื้อผ้ากลับไปเยอะมาก
โค้ชบีแล้วก็พี่อูเนี่ยก็คือให้ความรู้มากๆเลย คือเรียกว่าไม่กักค่ะ ก็คือถามอะไรคือพี่อุ๊
ตอบหมด
ทุกอย่าง
อุ้ยดีมากเลยพี่ๆน่ารักทุกคนเลยค่ะ เป็นกันเองมากเลย แล้วก็ให้คำปรึกษาดีมากเลยค่ะ ไกด์นี่คือดีมาก อดทนกับเราได้ถือว่าสุดยอดมาก คือหนูเดินเหนื่อยกันมาก คือหนูเลือกของกันแบบไม่ได้นะ อันนี้ไม่ได้นะ คือไกด์น่ารักมาก ยอมเราทุกอย่าง
ทีมงานก็ดูแลดีครับ อาหารการกินที่พักทุกอย่างครับ การเดินทางสะดวกสบายครับ ช่วยตั้งแต่ยกของเลยนะครับ
โค้ชบีอัธยาศัยดีเป็นกันเองค่ะ ดูแล take care ดีมากแนะนำให้ข้อมูลทุกอย่าง
ครับ
support เต็มที่ไกด์คนต่อคนเนาะแล้วก็ไปได้ถูกจุดตามเป้าหมาย
ประทับใจมากค่ะเพราะบีเป็นกันเองน่ารักแล้วก็อัธยาศัยดีกับทุกคนเลยค่ะ ไกด์น่ารักมากค่ะ พาไปทัวร์ทุกที่เดินจนเหนื่อยเลยค่ะ แต่ว่าก็ยังไม่ท้อแล้วก็ช่วยหาของที่อยากได้จนเจอค่ะ
ตรงอย่างที่เราคิดไว้ตรงใจเรื่องราคาค่ะ เราต้องการอะไรไกด์พาไปทุกที่เลยค่ะ พุ่งพุ่งเลยค่ะ
ครบจบครับ
ใครอยากทำแบรนด์มาที่นี่เลยบอกเลยว่าดีจริง
ถ้าใครที่ยังไม่ได้มาแนะนำให้มาทริปนี้เลยค่ะ เพื่อให้พัฒนาตัวเองด้วย แล้วก็ต่อยอดเอ่ออาชีพของตัวเองด้วยค่ะ
ลองมาดูค่ะ
ไม่ผิดหวังแน่นอน
ผิดไม่ผิดหวังใช่ใช่ไม่ผิดหวังจริง
ได้เพื่อนได้เที่ยวได้ประสบการณ์ได้เปิดโลกเห็นอะไรหลายอย่าง
คิดว่าเป็น ซี อี โอ ระดับร้อยล้าน ใครจะกล้าเข้าหา แต่ว่าจริงๆแล้วคือสามารถเข้าถึงได้ค่ะ ถ้าใครที่เพิ่งเริ่มต้นธุรกิจนะคะ อยากให้ลองมาค่ะ เพราะว่ามีหลายตลาดมากๆเลย
โค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์